ใครกันที่เหมาะสมและคู่ควรที่จะเป็นอันดับหนึ่งในด้านมืดระหว่างลอร์ดวอลเดอมอร์กับกาเลตกินเดอวอล กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมในช่องของ Story Movie ซึ่งวันนี้ผมนั้นจะมาพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์ว่าใครกันที่เหมาะสมและคู่ควรที่จะเป็นอันดับหนึ่งในด้านมืดระหว่างลอร์ดวอลเดอมอร์นะผมกับกาเลตกินเดอวอลนะฮะแต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังเนื้อหาภายในคลิปเนี่ยผมจะขอเตือนไว้ก่อนนะฮะว่าเนื้อหาภายในคลิปเนี่ยเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์นะครับผมย้ำว่าเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นนะฮะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยชอบหรือสนใจก็ฝากกดติดตามและกดไลค์พร้อมกับตั้งค่าแจ้งเตือนไว้ตลอดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมโอเคครับผมก็ถึงเวลานะที่คุณผู้ชมเนี่ยจะเข้าไปฟังเนื้อหากันว่าภายในคลิปเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะฮะแต่ผมเนี่ยจะขอพูดให้ดูกลางๆผมเพื่อหลีกเลี่ยงส้นตีนนะฮะหรือหลีกเลี่ยงตัวผมเองด้วยนะฮะแล้วให้คุณผู้ชมอ่ะคิดกันเองว่าใครเนี่ยเหนือกว่าใครนะผมโอเคครับผมถ้าพูดถึงตัวร้ายในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยหลายคนเนี่ยก็คงนึกถึงลอร์ดวอลเดอมอร์ถูกไหมครับเจ้าแห่งศาสตร์มืดที่โหดเหี้ยมและอำมหิตฆ่าคนบริสุทธิ์เนี่ยเป็นว่าเล่นเลยทำให้เหล่าพ่อมดแม่มดเนี่ยในประเทศอังกฤษเนี่ยหวาดกลัวจนแทบจะไม่มีใครเนี่ยกล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อของเขาเลยแต่ก่อนที่จะมีวอลเดอมอร์นั้นเนี่ยยังมีเจ้าแห่งศาสตร์มืดในยุคก่อนวอลเดอมอร์นั่นคือกรินเดลวัลด์นั่นเองนะฮะอดีตเพื่อนรักของดัมเบิลดอร์นั่นเองถ้าพูดถึงกรินเดลวัลด์เนี่ยเขาอ่ะไม่เป็นที่โด่งดังมากในประเทศอังกฤษหรอกแต่ถ้าอ้างอิงจากภาพยนตร์ในเรื่องสัตว์มหัศจรรย์เนี่ยและถิ่นที่อยู่เขาเนี่ยค่อนข้างเป็นที่รู้จักของเหล่าผู้วิเศษในอเมริกามากกว่านะฮะ ถ้าคุณผู้ชมดูในเรื่องสัตว์มหัศจรรย์เนี่ยเขาเนี่ยได้เผยแพร่ขยายอำนาจไปในฝั่งอเมริกาและฆ่าเหล่าผู้วิเศษในอเมริกาตายไปหลายคน อีกทั้งตัววอลเดอมอร์เนี่ยและตัวกรินเดลวัลด์เนี่ยเคยเป็นผู้ถือไม้กายสิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกเวทมนต์เลยก็ว่าได้นะแม้ว่าตัววอลเดอมอร์เนี่ยจะแบบไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริงนะฮะก่อนที่กรินเดลวัลด์เนี่ยจะหมดอำนาจจากการที่พ่ายแพ้ต่อดัมเบิลดอร์เนี่ยเช่นเดียวกันกับลอร์ดวอลเดอมอร์ผมที่เคยพ่ายแพ้ให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะหากคนที่เคยอ่านหนังสือเนี่ยหรือว่าดูภาพยนตร์เนี่ยจะทราบกันดีว่าเป้าหมายของกรินเดลวัลด์และลอร์ดวอลเดอมอร์เนี่ยนั้นคล้ายคลึงกันมากนั่นก็คือต้องการที่จะกวาดล้างเหล่าพวกลูกผสมหรือว่ามักเกิลบอลนั่นเองฮะส่วนใครเนี่ยที่สนใจพวกลูกผสมเนี่ยนั้นมีอะไรบ้างนะผมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์นะครับผมโอเคกลับมากันต่อเท่านั้นยังไม่พอผมทั้งสองคนเนี่ยต้องการที่จะเปิดเผยตัวตนนะของเหล่าผู้วิเศษเนี่ยออกสู่โลกภายนอกเพื่อให้ได้รับรู้และยังต้องการที่จะปกครองมักเกิลพร้อมกับควบคุมโลกเวทมนต์ไปพร้อมด้วยกันนะฮะจึงเป็นสาเหตุนะที่ผมนั้นทำคลิปนี้ขึ้นมาว่าถ้าทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยว่าใครล่ะที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในด้านมืดหรือด้านศาสตร์มืดนั่นเองฮะซึ่งผมนั้นเนี่ยจะขอพูดถึงตัววอลเดอมอร์กันก่อนนะอย่างที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันนะว่าตัววอลเดอมอร์นั้นเนี่ยมักชอบให้ทางเลือกเหยื่อก่อนนะก่อนที่เขาเนี่ยจะสังหารทิ้งนั่นก็คือเขาจะถามว่าจะมาอยู่เป็นพวกเดียวกับเขาหรือว่าจะยอมตาย ซึ่งเป็นใครก็คงเลือกที่จะอยู่ถูกไหมครับคุณผู้ชม แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด บางคนตัววอลเดอมอร์เองก็ไม่เลือกที่จะถาม แต่เลือกที่จะฆ่าทิ้งในทันที มันเลยไม่แปลกครับผมที่ตัวของวอลเดอมอร์เองจะมีกองทัพมากมายขนาดนี้ เผลอๆอาจจะมีมากกว่าจำนวนนักเรียนในฮอกวอตส์อีกด้วยซ้ำ ต่อมาผมจะพูดถึงความสามารถในการใช้คาถา อย่างที่เราเห็นกันว่าตัววอลเดอมอร์นั้นสามารถใช้คาถาได้อย่างคล่องแคล่ว หรือเรียกได้ว่าชำนาญเลยก็ว่าได้ถูกไหมฮะ หรือว่าในบางคาถาเนี่ยตัวเขาเองอ่ะสามารถไล่ได้โดยไม่ต้องใช้ไม้กายสิทธิ์เลยก็ถือว่าน้อยคนนักนะฮะที่สามารถทำแบบนี้ได้ และมันก็ไม่ง่ายอีกต่างหาก ต่อมาในส่วนสุดท้ายที่ผมจะพูดนั่นคือส่วนของอุปนิสัยของวอลเดอมอร์เขานั้นถือได้ว่าเป็นคนที่ไร้หัวใจอย่างสิ้นเชิง และความปราณีไร้ความรักไร้อะไรทุกอย่าง เสมือนคนที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดหรือจิตเมตตาอะไรเลยทั้งสิ้น โดยเฉพาะพวกลูกผสมเนี่ยที่เขาเห็นแล้วเนี่ยเขาแทบอยากจะฆ่าทิ้งให้หมด และเท่านั้นยังไม่พอตัวเขานั้นมีความฉลาดและเจ้าเล่ห์เจ้ากล และยังเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาออกคำสั่งหรือแสดงความคิดเห็นถ้าเขาไม่ต้องการ และเขาเป็นคนที่ไม่ยอมรับต่อความพ่ายแพ้ หรือแม้กระทั่งความตายของเขาเองก็ยังไม่ยอมรับ มันจึงเป็นสาเหตุที่ตัวเขานั้นเนี่ยเลือกที่จะทำฮอร์ครักซ์ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาชนะความตายนั่นเอง สรุปง่ายๆเลยครับในตัวของวอลเดอมอร์นั้นน่ะมีลูกน้องที่มากมาย ถือได้ว่าเขาเนี่ยเก่งเรื่องศาสตร์มืดอยู่พอสมควร และยังเก่งเรื่องการพินิจใจคน และยังสามารถที่จะขยายอำนาจและสร้างอิทธิพลได้ขนาดใหญ่ จนทำให้กองทัพและเหล่าผู้เสพความตายของเขาเนี่ยกลายเป็นที่เลื่องลือและความหวาดกลัวของเหล่าพ่อมดแม่มด และในช่วงที่วอลเดอมอร์นั้นกำลังรุ่งเรืองเขานั้นและเหล่าผู้เสพความตายเนี่ยเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลก จะเรียกได้ว่าทั่วประเทศอังกฤษเลยก็ว่าได้ ส่วนการขยายอำนาจของลูกน้องเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวเขานั่นก็คือเขาจะมีทางเลือกให้สองทาง ระหว่างจะอยู่ข้างเดียวกับเขา หรือว่าเลือกที่จะตาย และอีกทั้งเขาเนี่ยยังมีวิญญาณที่อยู่ในฮอร์ครักซ์ถึงเจ็ดส่วนด้วยกัน ถ้าพูดถึงเรื่องความอึดถึกทนหรือตายยากเนี่ยต้องยกให้ตัววอลเดอมอร์เลย พร้อมกับลูกน้องและตัวกองทัพเขาอีก และนั่นแหละครับก็คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับตัววอลเดอมอร์และความสามารถและความเก่งกาจของเขานั่นเอง ต่อมาผมจะพูดในส่วนของกาเรตกินเดวอลกันบ้างครับผม ส่วนของกาเรตกินเดวอลเนี่ยเขานั้นมีความสามารถในด้านเวทมนต์จนถือได้ว่าฉายแววตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยอยู่ในโรงเรียนเดิมสแตงเลยก็ว่าได้ และยังมีความอัจฉริยะมากพอๆกับดัมเบิลดอร์จนกระทั่งในตอนที่เขาเนี่ยเริ่มหันหน้าเข้าสู่ด้านมืด เขานั้นยังเป็นผู้ที่ยังคลั่งไคล้ในศาสตร์มืดอีกด้วย และเป็นเจ้าแห่งศาสตร์มืดในตอนนั้นตัวเขาถือได้ว่ามีความสามารถในการประลองเวทสูง จนผู้วิเศษมากมายเนี่ยได้เสียชีวิตจากการประลองเวทกับเขาเนี่ยเทียบได้ว่ามามากมายมากมหาศาลเลย เลยถูกขนานนามว่ามิอาจหาศัตรูใดมาประมือได้ มันจึงเป็นสาเหตุที่ตัวเขานั้นน่ะเผยแพร่ขยายอำนาจไปทั่วยุโรปและฝั่งอเมริกา อีกทั้งยังมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์เวทมนต์เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องรางยมทูตที่เขานั้นสนใจเป็นอย่างมาก และออกตามหามาครอบครองนั่นเอง และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะตัวของกรินเดลวัลด์เนี่ยยังมีพรสวรรค์ในการพูดชักจูงคน และยังสามารถแสดงละครตบตาคนอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวอย่างเช่นตอนที่เขานั้นปลอมตัวเป็นเกรฟได้อย่างไม่มีใครสงสัยจนกระทั่งโดนเปิดเผยตัวในตอนสุดท้ายของเรื่องนั่นเองนะฮะ ต่อมาผมจะพูดในการใช้คาถาของตัวกาเรตกินเดวอลกัน ตัวกาเรตกินเดวอลนั้นสามารถล่องหนได้โดยไม่จำเป็นจะต้องใช้ผ้าคลุมล่องหน และอีกคาถาหนึ่งนั่นก็คือเขานั้นสามารถสร้างโล่ป้องกันที่จะสามารถป้องกันคาถาจากมือปราบมารได้หลายๆคนในเวลาเดียวกัน เท่านั้นยังไม่พอครับผม เขานั้นยังมีความสามารถในการรักษาบาดแผลเพียงแค่การสัมผัสเบาๆ และตัวการ์เรต กรินเดลวัลด์นั้นยังมีความสามารถในการแทรกแซงได้อย่างแนบเนียน นั่นก็คือเขานั้นสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ตามที่เขานั้นต้องการ โดยไม่จำเป็นจะต้องพึ่งน้ำยาสับปะรดเลย หรือแม้กระทั่งต่อให้เขานั้นไม่มีไม้กายสิทธิ์เขานั้นก็สามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วยมือเปล่า ตัวอย่างเช่น การเคลื่อนย้ายสิ่งของหรือการโจมตีคุณนิวส์คาร์มันเดอร์ในรถไฟใต้ดิน และอันสุดท้ายถือได้ว่าเป็นยอดฝีมือเลย นั่นก็คือตัวเขานั้นสามารถเข้าใจไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์เป็นอย่างดีทำให้เขานั้นสามารถใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง สรุปง่ายๆเลยในส่วนของตัวกรินเดลวัลด์นั้น ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่พวกชอบลุยเดี่ยว และเขาชอบลุยเพียงคนเดียว เท่านั้นยังไม่พอแค่เขาเพียงคนเดียวก็สามารถที่ทำให้โลกเวทมนต์ในยุโรปและอเมริกาสั่นคลอนได้อีกทั้งเขายังสามารถปลอมตัวและแทรกซึมเข้าไปในมาคูซ่าและจัดการเหล่ามือปราบมารเก่งๆไปได้หลายคน ถือว่าความสามารถของเขาเนี่ยสูงมากๆ และการใช้เวทมนต์ในคาถาต่างๆ ก็เก่งอีกด้วย และด้วยความสามารถที่เขาเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นคนอื่น ชี้ให้เห็นว่าตัวเขานั้นเก่งในเรื่องแม้กระทั่งการแทรกซึมการแฝงตัว และการต่อสู้ระยะประชิดแถมยังเข้าใจถึงไม้กายสิทธิ์ที่เป็นของคู่กายเป็นอย่างดี นั่นแหละครับคุณผู้ชม ก็คุณผู้ชมก็เอาไปเปรียบเทียบกันดูนะฮะ ถ้าสองคนนี้อยู่ในโลกเดียวกัน วันเวลาเดียวกัน อายุรุ่นราวคราวเดียวกันจะเป็นอย่างไร และใครที่จะเป็นอันดับหนึ่ง และคิดว่าใครนั้นเก่งกว่าใคร เพราะผมเองผมก็คิดไว้เลยอยู่แล้วว่าเป็นใคร แต่คุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครก็อย่าลืมนะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะส่วนใครที่ชอบพวกผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะครับผม ส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ไว้ติดตามชมกันใหม่ ส่วนคลิปนี้เนี่ยขอลาเพียงเท่านี้ผม สวัสดีครับ